หลังจากไปส่งฝรั่งน้อยเข้าโรงเรียนแล้วยุก็เดินกลับบ้านเนาะจ้าสวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็สิเป็นแถวบริเวณหมู่บ้านที่อยู่อยู่นะจ้าพี่น้องบ่ไกลกันจากบ้านอยู่จ้ามื้อนี้จะบอกว่าอากาศดีแต่เช้าเลยจ้าพี่น้องสดชื่นคักจ้าถ้าอากาศแบบนี้ออกบ้านแต่เช้าได้ทุกมื้อเลยจ้าอยากตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆพร้อมกับแสงแดดแบบนี้ทุกมื้อเนาะจ้าพี่น้องดอกไม้ก็มีแต่ดอกสวยๆไปส่งฝรั่งน้อยฝรั่งน้อยก็บอกว่ามาม่าอย่าลืมซื้อขนมมาไว้ทาน้องมิกกี้หลังจากเลิกเรียนได้ว่าซั่นจ้า ก็เดินเล่นเรื่อยๆจากโรงเรียนมาเข้าบ้านนะจ๊ะส่วนพี่ก้าวน่ะไปโรงเรียนหลังน้องมิกกี้ทุกมื้อบ่ได้ไปพร้อมกันจ้าพี่น้องขนาดโรงเรียนอยู่ไกลกันมื้อนี้อยู่ใจเฮ็ดเมนูข้าวผัดที่พี่น้องเห็นอยู่พี่น้องว่าเป็นใบหยังจ้าพี่น้องว่ามันคล้ายๆใบคะน้าบ่แต่บ่แม่นใบคะน้าเด้อจ้าเป็นใบโคราบีที่ได้มาจากพ่อปู่มื้อวานมื้อก่อนนะจ้าที่พ่อปู่ตัดต้นโคราบีให้อยู่อยู่ก็เลยเก็บใบมาล้างทำความสะอาดใส่ตู้เย็นไว้ถ้าเป็นใบอ่อนๆเฮาก็เอามาเฮ็ดกินกับสลัดสดๆได้เนาะจ้าแต่นี่ใบเขาค่อนข้างจะแก่อยู่ก็สิเอามาหั่นแบบนี้แล้วก็สิเอามาเฮ็ดใส่ข้าวผัดเนาะจ้าหรือเฮาจะเฮ็ดเป็นใส่ราดหน้าหรือใส่หยังก็ได้ที่ใส่แทนใบคะน้าเนาะจ้าส่วนอันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่เฮาไปกินตอนวันอาทิตย์เนาะจ้าฝรั่งน้อยห่อมานำจ้าพี่น้องไปกินอยู่ร้านอาหารตอนวันแม่นะจ้าอยู่ที่ออสเตรียเนาะจ้าเวลาเฮาไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารเฮากินบ่หมดเฮาก็สามารถบอกพนักงานว่าเฮาสิขอห่อกลับบ้านก็ได้เนาะจ้าพี่น้องมันเป็นเรื่องปกติเฮาก็สามารถแจ้งพนักงานได้เนาะจ้าว่าเฮากินบ่หมดเฮาสิขอห่อนี่กลับบ้านเพิ่นก็ห่อแพ็คให้อย่างดีพู้นล่ะจ้าส่วนเมนูข้าวผัดของเฮาก็จะเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้าอยู่สิเฮ็ดข้าวผัดไข่แล้วก็ใส่ใบหัวโคราบีเข้าไปนำจ้าพี่น้องปรุงรสอยู่ก็ใส่แค่ซีอิ๊วขาวเกลือพริกไทยแล้วก็ซอสเห็ดหอมแค่นี้เนาะจ้าแต่ฝรั่งอยู่นี่เพิ่นบ่กินนะจ้าพ่อปู่กับแม่ย่าเพิ่นบ่เคยกินใบหัวโคราบีเนาะจ้าแต่ถ้าเป็นยอดอ่อนเฮ็ดสลัดเพิ่นเคยกินอยู่แต่ใบแก่เพิ่นบ่เอามาเฮ็ดกับข้าวอะจ้าอยู่ว่ามันก็ทดแทนกันได้อยู่จ้าหน้าตาข้าวผัดไข่ใส่ใบหัวโคราบีของเฮาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยหอมจ้าพี่น้องหน้าตาก็เป็นตากินอยู่จ้าอยู่ผัดกระทะหนึ่งหมดเลยจ้าพี่น้องกินข้าวแล้วช่วงบ่ายเฮาก็มาเฮ็ดกิจกรรมกันอยู่ในสวนจ้าพี่น้องช่วงนี้ยังปลูกผักบ่ทันหมดเลยจ้าอยู่ต้องไปซื้อพันธุ์ผักมาเพิ่มอีกส่วนบริเวณสวนหลังบ้านที่อยู่เคยเฮ็ดเป็นปลูกผักแปลงผักแม่นบ่จ้าปีนี้อยู่บ่ได้เฮ็ดแล้วเด้อจ้าพี่น้องอยู่จะซื้อแบบกระบะใหญ่ๆมาอันนึงแล้วจ้าลองทดลองเบิ่งเพราะว่าหลายๆปีที่เฮาปลูกมาแล้วมันได้ผลผลิตบ่ดีเนาะจ้าแล้วเฮาก็ต้องซื้อดินมาเพิ่มทุกปีทุกปีบ่ว่าจะไถกลบแล้วบ่ว่าจะตัดแต่งแล้วเนาะจ้าเฮาก็เลยว่าเอารั้วข้างหลังบ้านผักแม่จ้าพี่น้องที่อยู่เคยปลูกผักน่ะเอารั้วออกแล้วก็เอากระบะใหญ่ๆไปใส่ นอกนั้นเราก็เฮ็ดเป็นพื้นที่ว่าง บางทียุจะซื้อต้นแอปเปิลมาปลูกอีก ต้นแอปเปิลต้นเชอร์รี่ ต้นลูกแพรอยู่สิซื้อมาปลูกอีกนะจ๊ะ แต่ก็ยังเป็นโครงการเริ่มใหม่อยู่จ้าพี่น้อง น่าจะฤดูใบไม้ร่วงค่อยจะปลูกต้นแอปเปิลเพราะปู่บอกเนาะจ้าช่วงนั้นเอาต้นแอปเปิลหรือว่าผลไม้ลงได้เนาะจ้าพี่น้องกาประมาณนี้จ้าโครงการ ช่วงนี้อยู่มีขนมกระยาสารทไผสนใจกะทักข้อความได้เนาะจ้าซื้อไว้ทานเล่นหรือเป็นของฝากก็ดีเนาะจ้าสามถุงร้อยจ้าพี่น้อง เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ